สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกับชัยบางไทร เจ้าของพระศูนย์พระสมเด็จมงกุฎสยาม
ครับสวัสดีครับ
ที่จะเปิดศูนย์ที่ตึกแดงในเร็วๆนี้หลังโอเคครับ
จตุจักร
สิ่งหนึ่งที่ ตั้งแต่เปิดตัวชัยบางไทรมาเนี่ยพี่ชัยบางไทรเนี่ย สิ่งหนึ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจคือพระที่พี่ชัยบางไทร เหมาบ้านโบราณมามีบานแต่ไทย สิ่งหนึ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจคือสมเด็จแผง
สมเด็จแผง
คือมาอย่างไงครับพี่ชัยชุดนี้
สมเด็จแผงก็ได้มาจากคุณลุงเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว
ครับคุณลุงชี
หนังสือพิมพ์ ยังห่ออยู่เลยยังไม่ได้แกะเลย
นี่นะครับ
<laughs> คุณลุงฮี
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 คุณลุงฮีนะครับ
ได้มา10 กว่าปี
ครับผม
นี่น่าจะเกิน150แผง
ครับ
ได้มาโดยที่เราก็ไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างแต่เรารู้ว่าเป็นพระสมเด็จ
ครับ
เราดูแค่แผงสองแผงเราอยากช่วยเหลือคุณลุงแกจะเอาเงินไปรักษาตัวแกเองและลูกหลานก็ไม่มีแกก็ยกให้เราหมดเลย
ครับ ครับผม ครับ
เราไปขนกันเป็นคันรถอ่ะเราก็เอามาเก็บไว้
ได้มาเป็นคนรถเลย
ใช่เพราะเราไม่รู้ทั้งพระทั้งกล่องทั้งพระแผง
เนี่ยทั้งกองนี้เราก็ไม่รู้ว่าคือไม่รู้ว่ามีคุณค่าอะไร
ใช่เพราะเราอยากช่วยเหลือเขา
ครับ
แล้วแกก็ไม่มีลูกหลานลูกหลานก็ไม่เอาแกอายุมากแล้ว70-80แล้วเราก็ให้มาเราก็เอามาเพราะตอนนั้นเราก็พอมีตังค์แล้วเพราะว่าเราเป็นเซลล์ขายของอยู่ต่างจังหวัด
ครับ ครับ
ก็พอได้อยู่
ที่พี่ชัยถือนี่เป็นสมเด็จแผงเท่าไหร่องค์นี้มีกี่องค์
ตรงนี้เป็น39องค์
สมเด็จแผง39องค์แผงนี่39องค์
มี 39องค์มีทั้งหมดประมาณ5พิมพ์
ครับผม
อันนี้เป็นช้างอยู่ องค์พิเศษที่อยู่บนสุดจะเป็นรูปช้างแต่ละองค์ก็ไม่เหมือนกันแต่ละแผงก็ไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ ครับ
มีหลากหลายพิมพ์มาก ที่แกะออกมาแล้ว10-20 แผ่นก็ลองเอามาดูเอามาศึกษาดู ได้เอาไปให้อาจารย์ละออเช็คดูว่าใช่ถึงยุค
ถึงยุคนะครับ
เกิน100 กว่าปี
แต่ที่ยังไม่ได้ให้ไปเช็คนะครับ เราจะให้ผู้รู้ท่านอื่นๆช่วยเช็คก็คือสมเด็จที่แฝน
สมเด็จแฝน
พี่ชัยเอาแฝนอนุ
สมเด็จแฝนนี่ก็มีสมเด็จแฝนนี่ก็สวย
มีหลายแบบนะครับ
นี่ก็มีพระองค์ใหญ่
ครับ
มีองค์ใหญ่อยู่ แผงองค์ใหญ่อยู่ นี่ก็ข้างหลังก็ เป็นยันแล้วก็มีทองคำปิด ไม้นี่ก็กลิ่นเหมือนไม้สักอ่ะถ้าเราเปรียบเทียบเหมือนไม้สัก
ครับอันนี้นะครับที่สมเด็จแผงที่พี่ชัยมีอยู่แล้วมีทั้งแผงแฝนแนวตั้ง
มีทั้งแนวตั้งและแนวนอน
แล้วแนวนอน อันนี้พี่ชัยเอาแนวนอนด้านหลังมา นี่นะครับพี่ชัยปล่อยครับ
แนวนอนอันนี้ก็มีเป็นพระคะแนนก็มีองค์เล็ก มีทั้งองค์เล็กองค์ใหญ่
ครับ
2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 36 38 40 42 44 46 48 50 51องค์ และองค์นี้แปลกไม่ลง9ลง1
นี่นะ อันนี้แผงคือ อันนี้ก็แปลกตาแปลกใจนะอันนี้มีสมเด็จองค์ใหญ่เดี๋ยว
อันนี้
พี่ชัยจะนำไปตรวจสอบว่า
5 10 15 20
เก่าตามหลักวิทยาศาสตร์ไหมมีแคลไซต์ขึ้นไหม
กล่าวถึงไหม แต่ตามที่อาจารย์ปิ่นสันได้อธิบายไว้ ว่าไม้แฝนเนี่ยสำหรับปรับฮวงจุ้ย แต่ว่าปรับฮวงจุ้ยพวกจะขโมยเปล่าเนี่ยเอาไปแฝนหน้าบ้าน
ไม่ใช่แฝนไม่มีบันไดไงมันคือไง
อ๋อต้องแฝนสูงสูง
นี่เขาคือเขาแฝนเขาใช้ตามที่อาจารย์ปิ่นสันบอกแฝนไว้ที่บริเวณในบ้าน พระชุดนี้นะครับจะลงรักปิดทองลงรักหนา
ลงรักหนา
ลงรักหนามาก
นับปิดทอง
ครับผมถ้าเราคือหลังจากไปทดสอบหลายๆที่แล้วเนี่ย มันก็มีความเก่าแล้ว ถ้าใครมีพระแบบนี้เก็บไว้ได้พี่ชัยได้มาก่อนที่สมเด็จจะได้มีคนนิยม
ใช่ก่อนได้กว่าก่อนเพราะเราก็ไม่รู้หรอกได้มาเพราะไม่รู้เพราะได้มาเพราะอยากช่วยเหลือคุณลุงท่านหนึ่งใน
ครับผม ครับ
เขาก็นั่นมาเราก็ช่วยกันกินกาแฟพักผ่อนเดินตลาดนัดด้วยกันเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว
ครับ
เราก็ ช่วยเพราะสงสารแกแต่ไม้เนี่ยมันเป็นไม้เก่าเป็นไปได้ไหมในยุคนั้นน่ะที่เขาสร้างบ้านสร้างเมืองแล้วไม้มันเหลือ ทำวัดอย่างเงี้ยสร้างวัดสร้างวิหารเจดีย์
ผมสันนิษฐานว่า คนขอไปแขวนบ้านมากกว่า
อ๋อไม้ที่เหลือสิถ้าเกิดสมเด็จท่านเอามาให้ลูกศิษย์ท่านทำอ่ะ
นี่ผมเจอหลายท่านนะครับมีเหมือนกันอย่างนี้นะครับพรุ่งนี้วันที่เราไปตรวจสอบมีคุณหมอท่านหนึ่งนายแพทย์เลยนะครับ
เนาะ
มีเหมือนกัน โชคดีนะครับของท่านท่านได้มาแผงละ500
มันไม่มีแล้วเราก็ไม่ตอนนั้นเราจำราคาไม่ได้แต่รู้ว่าหลักแสนที่เหมามา
มาทั้งที่เหมามาทั้งหมดเนี่ย
แล้วก็ตอนหลังผมไปเดิน
ที่เห็นรอบๆห้องนี้เหมามาในบ้านหลังเดียวกัน
ในตอนหลังๆนี่ผมก็ไปเดินตลาดเพราะผมเป็นเซลล์ต่างจังหวัดเซลล์มา10 กว่าปีผมไปเดินเหมือนเซลล์เนี่ยเวลาเราออกค้าขายเนี่ยเราไปพักเนี่ยวันธรรมดาเนี่ยเราก็จะเข้าหาลูกค้า 9:30 ไปแล้วเพราะถ้าเกิดเข้าไปเช้าเดี๋ยวลูกค้าด่าเพราะเข้ามาเก็บตังค์ ก็เลยต้องสายเมื่อสายนี่มีบางจังหวัดมีตลาดอย่างที่อุบลมีอุดรมี
มีเคยเจอพวกนี้ไหม
เราก็ไปเดิน มีเราก็เจอ
เก็บมาไหม
สมัยก่อนก็หลักร้อยตรงนั้นแหละมีเก็บมาผสมกัน
เฮ้ย
เราเห็นชอบเราเห็นลักษณะว่าใครจะปลอมอ่ะ ใครจะประดิษฐ์ประดอยทำอ่ะ เราเห็นมันมีคุณค่าเราไม่ได้เห็นว่าเรื่องราคา
ครับผม
เราก็เอามา อย่างพระนี่เหมือนกันพวกบาทอะไรพวกนี้เราก็เจอที่มัน บางทีก็อยู่ที่ต่ำอ่ะอยู่ที่ตลาดอ่ะที่กับพื้นบางทีเราเห็นเราก็เอาเก็บมาเพราะเราเห็นคุณค่าเรามองถึงคุณค่าคงไม่มีใครปลอมหรอกเนี่ยอย่างเงี้ย1,000
เขาวางกับพื้นไว้
กว่าบาทอย่างเงี้ยสมัยก่อนเนี้ย
1,000 กว่าบาท
ใครจะมาปลอม
เดี๋ยวนี้ค่าแรงไม่ได้ คือถ้าคำนวณถึงค่าแรงไม่ได้
<laughs> ยังเป็นไปไม่ได้
ครับผมนี่เป็นการติดทั้งองค์พระนะครับ
พระองค์พระ อย่างฟักทองนี่เหมือนกันฟักทองนี่ก็จำราคาไม่ได้แล้วก็มี เม็ดอยู่ข้างในด้วยเหมือน
กระสะดึง นี่มีเม็ดฝังอยู่
ลูกสะดึงกึงสะดาน
ลูกสะดือกลางสะดานเนี่ยนะครับ
<laughs> ที่อาจารย์ แล้วก็เนี่ยทำเงี้ยแล้วใครจะมาทำอ่ะใครจะมาขายอ่ะ
ไปเท่าไหร่ไม่ถึงหรอกไปไม่ถึงพัน
เมื่อก่อนเนี่ยไม่น่าถึงหรือพันกว่าบาทแต่ถ้าพันกว่าบาทผมก็เก็บเพราะมันมี แล้วก็มีคำอวยพรมีสมเด็จพุทธจารย์โตท่านมีคำไว้
ครับผม
ผมมองว่ามันมีคุณค่า
พี่ชัยลองเขย่าดิ
มันมีคุณค่าทางจิตใจมันเราไม่ได้มองถึงราคาตอนนั้นเราเห็นแล้วก็ชอบแล้วก็เก็บสะสมมาเนี่ยอย่างป้าน้ำชาเนี่ยใครจะมาทำอ่ะ เนี่ย
แล้วใบไม่กี่ตังค์เอง
ตอนนั้นเมื่อก่อนเนี่ยหลักพันกว่าบาท ยังมีสมเด็จเต็มเลย
ครับ
เราเห็นเราก็โอ้โหใครจะมานั่งประดิษฐ์ประดอยทำเนี่ย
แล้วที่สำคัญคือถูกด้วย
ใช่สมัยก่อนเราเห็นอยู่ในที่ที่ต่ำหน่อยวางกับพื้นบ้างอะไรบ้างเราก็เห็นอย่างนี้เราเก็บหมด
ครับ
เพราะเมื่อก่อนเราเป็นเซลล์ต่างจังหวัดเราก็ได้แต่ว่าเราได้เปรียบก็ใช่เพราะเราได้เจออะไรหลากหลาย
ครับคือถ้าใครมีงานแบบนี้รู้จักที่มาเนี่ยช่วยอธิบายนิดนึงไอ้คำว่าเก๊นะตัดออกไปก่อนว่า เก๊ต้นทุนเก๊เท่าไหร่ ถึงจะพออย่างครับอย่างเงี้ยบาทเนี่ยไม่ถึงพัน
ไม่ถึงพัน
ไม่ถึงพัน
มีลงรักปิดทองอันนี้เป็น เทวดาประจำสามมุม
ครับนี่นะครับคือสิ่งที่ทุกอย่างเนี่ยบางส่วนถ้ามีเยอะจะแบ่งปัน
ใช่มีน้อย
แต่ถ้าบางส่วนมีน้อยจะสร้างเป็นเข้าพิพันธ์
พิพิธภัณฑ์เก็บไว้
ที่แบ่งปันเพราะจะเอาทุนส่วนหนึ่ง
จะให้ส่วนตัวหรือส่วนกลางนี่เดี๋ยวอีกทีหนึ่งต้องไปคุยกับหลวงพ่อเพราะว่าอยากจะไปที่บ้านเกิดที่อยุธยานี่อาจารย์เสริมท่านก็ดูอยู่เพราะว่าจะไปขอท่านสร้างหอพระแล้วก็เอาไปไว้ที่นั่นเพราะเดี๋ยวเราตายแล้วเราก็ไม่ได้ใช้หรอก
ไม่อ๋อไม่ได้อยู่ดู
ไม่ได้อยู่ดูก็เอาไว้ส่วนกลาง
ขนาดพี่ชัยอายุ50เศษๆต้องรีบทำไว้เดี๋ยวไม่ได้อยู่ดู
ทำ เพราะลูกก็ไม่ได้สนใจหรอก
คือถ้าลูกไม่สนใจนี่ พ่อไม่อยู่นี่ลำบากนะครับ
หมด
<laughs> เขาก็มาเหมือนกับพี่ชัยได้เขามาเหมือนกัน
ใช่เพราะเขาไม่รู้คุณค่าเขาไม่รู้ว่าอันนี้มีราคาหรือไม่มีราคา
ลูกหลานเขาไม่รู้คุณค่า
ไม่รู้หรอกเพราะเขาเป็น เด็กยุคใหม่เด็กสมัยนี้เด็กยุคใหม่เขาไม่ได้สนใจแล้ว
ครับ
พอเห็นพวกนี้บางทีเขาก็ไม่มองด้วยซ้ำไปว่านี่คืออะไรแต่อย่าลืมว่าเนี่ยทรัพย์สมบัติเขาทำไว้แผ่นดินกว่าจะทำมากว่าจะอะไรไปแล้วถ้าเกิดต่างชาติมาเห็นแล้วเอาไปหมดเลย วันหนึ่งเนี่ย ถ้าไปอยู่ต่างชาติน่ะลูกหลานเราต้องบินไปดูต่างชาติแล้วมันคุ้มหรือเปล่าของที่มีอยู่ในประเทศเราแต่ไปให้ที่อื่น
ครับ
ควรจะช่วยกันเก็บอนุรักษ์ไว้แล้วก็ช่วยกันศึกษาหาข้อมูลอย่าเข้ามาด่าเลยหรือดราม่าเลยช่วยกันค้นคว้าดีกว่าแล้วมาจับกลุ่มกัน
ครับ คือ ช่วยกันค้นคว้าหาความรู้ว่าพระแต่ละชนิดคือถ้าเก๊เนี่ยต้องอธิบายว่ากลุ่มไหน
มันมายังไงไปยังไงแก้ยังไง
คือแล้ว ถ้าเก๊เขาต้องมีต้นแบบแท้
ใช่
คือของทุกอย่างนะครับในโลกนี้ถ้าคุณบอกว่ามีของเก๊
มันก็มีต้นแบบมาให้เก๊
มันต้องมี ของแท้ มันต้องมีของเก๊ ของแท้มาให้เก๊นะครับ
ใช่
นี่นะครับ สิ่งที่กำลังส่องอยู่นี่ มาจากบ้านเกือบจะหลังเดียวกันทั้งหมดนะครับ โดยนี่ด้านหน้านี่ถ่าย นี่นะครับ ก็เกือบจะมาจากที่เดียวกันนะทั้งหมดนะครับ
ใช่มีหลากหลายบางทีก็มาจากที่อื่นที่เราไปเจอต่างจังหวัด
เอ้ย พี่ชัย ก่อนหน้านี้ไม่กล้าเปิดเผย
ไม่ได้เปิดเพราะว่ายังไม่มีเครื่องเข้ามาพิสูจน์ถ้าเราขึ้นห้างห้างก็ตีเกมหมดเป็นพระเขาตีก็บอกว่าเป็นพระลิเกเก็บได้ยังไงอ่ะไม่มีใครเอาแต่เรามองถึงคุณค่า
มันต้องมี
อย่างน้อยก็มีคุณค่าทางจิตใจอ่ะ
งานมันปราณีตนะจ๊ะพี่ชัยใช่ไหม งานคืออย่างที่เราชมอยู่เนี่ย
ยัง
คืองานชุดเนี่ยปราณีตนะครับ ค่อยๆบรรจงปิดเลยนะครับ
ใช่แล้วทุกอย่างก็ไม่เหมือนกันทุกชิ้นลายเส้นลายวางบอกว่าเป็นแก้วเป็นพลอย
แต่
อันนี้อาจจะเหลือจากการสร้างวังเวียงแล้วก็เอามาทำกันในยุคอดีต
ครับ ครับผม
ที่ประชาชนเขา ยุคนั้นน่ะไม่มีรถไม่มีลาประชาชนแบบในน้ำมีปลาในนามีข้าวเจริญรุ่งเรืองพักผ่อนกันก็เอามาทำกัน
นี่นะครับ ความสวยงาม คือถ้าเป็นกลุ่มที่เป็นเนื้อทองนะครับ จะเป็นทองคำแท้นะครับ
โลหะก็โลหะแท้
โลหะก็ในส่วนที่หน้ากากทองคำเนี่ยจะเป็นทองคำแท้ นี่นะครับ พระของพี่ชัย จริงๆแล้วพี่ชัยทั้งหมดเนี่ยพระพี่ชัยพยายามที่จะไปตรวจสอบแล้วว่ามันมาจากไหน
ใช่แล้วก็ถึงยุคไหม
พระ ถึงยุคไหม
ผมเองก็ไม่มั่นใจว่า
ไอ้ที่เป็นหน้ากากทองคำนี้ทองคำแท้นะครับ
หน้ากากทองคำนั่นเช็คแล้ว
เช็คแล้วนะครับ
ว่าเป็นหน้ากากทองคำแท้
นี่ลองมาดูตรงครุฑนี่พี่ชัย ครุฑเนี่ยตัว
อันนี้เป็น
ครุฑเนี่ยอย่างที่นี่เฉพาะ
น่าจะเป็น
ครุฑเนี่ยพี่ชัยดูดิ
ใบสี ครุฑเนี่ยเป็นโลหะ
ความละเอียดมาก
เขาปั๊มเป็นนี่ออกมาเลย
เนี่ยครุฑเนี่ยนะครับตรง
เป็นโลหะเป็นโลหะแต่ยังไม่ได้ตรวจว่าเป็น
เป็นโลหะ มี
น่าจะเป็นงานทองเหลือง
ครับ
ปั๊มขึ้นรูปมาแล้วมาแปะทีละองค์สี
ครับ
ก็ไม่เหมือนลายก็ไม่เหมือน
ครับ
ตำแหน่งที่วางเพชรพลอย ก็ไม่เหมือน ผมมองว่าเป็นแก้วที่เหลือจากการสร้
พี่ชัยยังครับ
างวัดแล้ว
พระสมเด็จแผงชุดนี้นะครับ ดูแล้วผ่านไหมพี่ดูสายตา
ผมดูว่าผ่าน
คือในเบื้องต้นเนี่ยผมก็ดูว่าผ่าน
เพราะว่าทองคำก็ทองคำแท้จนทองคำขึ้นสนิมแล้วอะ
เป็นสนิมทองแล้ว
ทองคำที่แปะเนี่ยเป็นสนิมทองแล้วไม่มีของใหม่ทำไม่ได้สนิมทองขึ้นแบบนี้
ครับ เดี๋ยวเราชุดนี้เนี่ยเราจะไปให้ผู้รู้ช่วยตรวจสอบว่าแท้หรือเปล่า
ใช่
คือถ้าเราได้เนี่ยอย่างนี้นะถ้าเราตีเก๊เลยเสียโอกาส
ไม่เป็นไรเราก็เก็บไว้ให้ลูกหลานวันข้างหน้าเครื่องวิทยาศาสตร์จะทันสมัยไปเรื่อยๆทุกวันนี้ทันสมัยแล้วก็
ตรวจสอบได้นะครับอีกหน่อย
มาเยอะแล้ว 4G 5G จนเขาเข้าไปที่ไปเที่ยวดวงจันทร์กันแล้วดวงดาวอังคารกันแล้วเพราะฉะนั้นผมยังเชื่อว่าเครื่องวิทยาศาสตร์เนี่ยจะทันสมัยไปเรื่อยๆและก็ตรวจสอบได้ดีขึ้นแม่นยำขึ้นเรื่อยๆ
ครับผม จะตรวจสอบอายุพระสมเด็จได้แม่นยำขึ้นตอบคำถามได้ว่า ถ้าเก๊มันเก๊พศไหนถ้าแท้แท้มาตั้งแต่เมื่อไหร่
มีที่มาที่ไปมีหลักฐานมีประวัติเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ช่วยกันค้นหาประวัติ
คือ
เอามาดู มาช่วยกันนี่นั่น
ครับ
ศึกษาหาความรู้ร่วมกัน
ครับ
แล้วก็จะได้ ประโยชน์
เนี่ยก็คือทุกอย่างที่ปรากฏนะครับเราต้องหาค้นช่วยกันค้นหาข้อมูลนะครับไม่ใช่มาสวดกัน มาสวดกันหรือมาสวดกันหรือมาให้ร้ายกัน
ใช่ เรามาช่วยกันค้นคว้าดีกว่าเพราะเราไม่ได้หวังที่จะขายเราหวังเพื่อส่วนหนึ่งทำพิพิธภัณฑ์ส่วนหนึ่งถ้ามีเยอะก็แบ่งปันกันได้
ครับถ้าใครมีความรู้ดีเรื่องนี้นะครับช่วยอธิบายช่วยกันอธิบาย
เราไม่ได้ ใช่มาช่วยกันอธิบายมาช่วยกันศึกษา
มาช่วยกันค้นหานะครับว่า
จับกลุ่มกันไว้
พระชุดนี้มาจากไหนมาจากไหน
ใช่
คือถ้าใครไม่มีเนี่ยคุณไม่ต้องมาบอกมาเพราะคุณไม่มี
ใช่คุณไม่มีคุณก็บอกว่าอาจจะเก๊หรือแท้
เออ เออ
มาช่วยกันศึกษาหาความรู้ดีกว่า
ครับผม
ว่ามีที่มาที่ไปยังไงค้นคว้ายังไงตั้งแต่ยุค
ครับ
รัชกาลที่หนึ่งจนมาถึงยุคปัจจุบันมีอะไร เปลี่ยนแปลง วิวัฒนาการมาจนถึงวันนี้ได้
ครับ
อืม
คือการเก็บสมเด็จทุกกลุ่มก้อนเนี่ยเป็นประโยชน์ทั้งสิ้น
ใช่เป็นประโยชน์ทั้งสิ้น
คือไม่ว่าคุณจะเก็บขนาดไหนหรือมียังไงเป็นประโยชน์ต่อวงการพระเครื่องทั้งสิ้น
วงการพระเครื่องทั้งสิ้น
ครับ ก็พี่ชัยตั้งใจจะเปิดศูนย์ที่ไหน
ก็ที่จตุจักรตึกแดงกำลังดูให้โควิดหมดไปก่อน
ครับ
จะได้ศึกษาร่วมกันแล้วไม่แน่อาจจะเอาที่บ้านนี่ส่วนหนึ่งด้วยเดี๋ยวดูก่อน
ครับ เป็น ที่บ้านนี้น่าจะเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์
ว่ามันเหมาะสมไหมแล้วของพอไหมแต่ของก็พออยู่แล้วเรามียังเหลืออีกเป็น10-20 ลังที่ยังไม่ได้เอาออกมา
โหบ้านพี่นี่ บ้านพี่เหมาะสำหรับทำพิพิธภัณฑ์แน่ก่อนจะย้ายไปวัด
เดี๋ยวต้องดูต้องไปคุยกับหลวงพ่อก่อนว่าท่านนั้นท่านก็แบ่งไปที่นู่นไม่เป็นไร
ครับผมก็คือเพื่อเผยแพร่คุณพระสมเด็จ
ใช่ให้ยิ่งใหญ่ที่ท่านทำไว้
ครับ
เราไม่รู้ว่าท่านยุคท่านหรือเปล่าแต่ว่ามันมีคุณค่าควรจะร่วมอนุรักษ์ไว้
ทางผมทางรายการหรือทางใครที่ผมไปสัมภาษณ์นะครับทำให้ดู
ใช่
ไม่ได้ทำให้เชื่อ
ใช่เชื่อหรือไม่เชื่อ
คือพี่ชัย คือเชื่อหรือไม่เชื่อนี่เป็นเรื่องของคุณนะครับแต่เราทำให้ดูว่าชัยบางไทรมีแบบนี้แต่ละกลุ่มเขามีพระของแต่ละกลุ่ม
เรา ใช่แต่ละกลุ่มก็ไม่เหมือนกัน
แต่ละกลุ่มก็เหมือนกันแต่อย่างเงี้ยพี่ชัยเก็บมาเอ้ยเขาเก็บมาอย่างนี้ทำไง
แต่มาจอยกันได้มาศึกษาร่วมกันได้
ครับ
มาเฮฮาได้
ครับ ก็สนใจเข้าไปอีกหน่อยชัยบางไทรจะมี Facebook ชื่อชัยบางไทรเป็นภาษาไทยเลยนะครับ
ได้เดี๋ยวผมจะทำแล้วอันนี้ก็เข้ามาในนี้ก่อนในไลน์ในเฟซก็มีอยู่แต่ให้เพื่อนเขาทำให้ผมทำไม่เป็นเพราะเราก็
ครับ ครับ ครับผม
ไม่รู้ไม่ได้ดูเราก็ยังดูเขาไม่เป็นเลยเนี่ย
ครับผม
<laughs> ศึกษามา
ครับ
มีอะไรก็มาแจมกัน
ก็สนใจก็เข้าไปดูใน Facebook หรือติชมว่าพี่ชัยยังมีพระบานตะไทยทางช่องเนี่ยจะคอยย้อยออกมาคุณอย่าเพิ่งตำหนินะครับผมอยากเห็นพระของพี่ชัยบางไทร
จะให้ดูกันก่อน
ถ้าคุณไม่มีเงียบไว้ก่อน
มาช่วยกันศึกษา
มาช่วยกันศึกษาเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
<laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดี